สวัสดีครับผมผมจักริดครับที่ปรึกษาการขาย Mitsubishi Best Auto คลองสองนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำรถ Xpander จี ที Special ผู้ที่จะมารีวิวกับผมก็มีเดี๋ยวเชิญคุณปอครับผมครับ
สวัสดีครับปอครับวันนี้พี่กิตพาปอมาดูรถรุ่นไหนนะพี่
ครับผม Xpander จี ที Special ครับตัวนี้
แต่งแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมครับพี่กิตครับ
โอ้ตัวนี้จัดเต็มให้ลูกค้าครับ
ชุดแต่งมีอะไรบ้างพี่เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อยครับ
อ่ามาเริ่มต้นกันนะครับด้านหน้าครับผมมีตัวอักษร Xpander สีดำนะครับ ครอบไฟหน้า
ครับผม
สีดำครับ
นี่สีนี่ผมเลือกได้ใช่ไหมพี่กิตครับ
เลือกได้ครับเลือกได้ครับแต่ถ้าเกิดรถสีขาวส่วนมากจะเป็นสีดำ
แนะนำเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ
ดำนี่คือมีทั้งดำด้านแล้วก็ดำเงานะพี่เนาะ
ใช่แล้วครับผมครับ
ครับ
มาดูในส่วนของกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นอพอลโลครับดุดันสวยงามนะครับตัวนี้เลือกได้
ครับผม ใช่ใช่ถ้าสมมุติว่าผมอยากได้เป็นแบบดำล้วนเลยอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมพี่กิต
ได้ครับแล้วแต่ลูกค้าเลยครับตัวนี้ครับผม
อ๋อโอเค
ต่อไปครับชุดสเกิร์ตหน้าครับของไรเดอร์ครับตัวนี้
สปอร์ตไรเดอร์ใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับสวยงาม
อันนี้คือมันมามาครบทั้งคันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับชุดสเกิร์ตรอบคันครับตัวนี้แล้วก็มีไฟหน้า
โอ้ อ๋อ
แอล อี ดี ให้ครับตัวนี้
ครับผมโอเค
มาดูในส่วนของด้านข้างครับด้านข้างล้อแม็กครับ
ครับผม
เป็นล้อแม็กสีดำขอบสิบหกนะครับตัวนี้
อันนี้คือทำสีมาจากโรงงานใช่ไหมครับ
เพิ่มความ ถูกต้องครับเป็นรุ่น special ครับสีดำมาจากโรงงานเพิ่มความดุดันสวยงาม
อืม
กระจกมองข้างสีดำครับตัวนี้เพิ่มความดุดันแล้วก็สวยงามให้กับรถนะครับ
ตัวครอบ ครับ
เบ้ารองมือจับครับเป็น Xpander ลายแคลบราตัวนี้ก็ ทำให้รถดูมีมิติดูสปอร์ตหรูหราขึ้น ชุดสเกิร์ตข้างครับทำให้ดูมีความดุดันสวยงาม มาดูในส่วนของด้านท้ายครับ ด้านท้ายเราก็มี
ด้านท้ายมีดีอะไรบ้างพี่อันนี้คือ
ด้านท้ายตัวนี้เราก็มีนี่ครับผมชุดสเกิร์ตหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามให้พร้อมท่อหล่อครับสวยงามครับ
ได้ข่าวว่าประตูท้ายนี่เป็นประตูท้ายไฟฟ้าใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับผมครับ
อ๋อเป็นยังไงพี่ลองทำให้ผมดูหน่อยดิ
ครับผม แค่มือสัมผัสก็เปิดให้แล้วครับตัวนี้
โอ
ครับ
้
ภายในเราแถมชุด
อันนี้คือพยางปูพื้นใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับผมตัวนี้สวยงามครับตัวนี้
สีเลือกได้ใช่ไหมครับอันนี้
เลือกได้ครับมีหลายแบบให้เลือกเลย
มีหลายแบบให้เลือกเลยอ๋ออันนี้ก็แถมไหมครับแถมไหม
ครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกเลยครับ ใช่ครับมาดูในส่วนของด้านท้ายอีกฝั่งนึงครับที่ลูกค้าส่วนมากไม่ค่อยรู้
ครับผม
นี่ครับตัวนี้คือ
อันนี้คืออะไรครับพี่
ยางอะไหล่ครับ
อ๋อยางอะไรต้องขันจากตรงนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับตัวนี้ล็อกป้องกันขโมยได้ด้วยครับตัวนี้
อ๋อครับ
ครับผมก็เพิ่มความ
อืมแล้วอันนี้ก็เก็บของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับผมส่วนมากก็ถ้าเป็นผู้ชายก็จะชอบซ่อนเงินเมียครับ
อ๋อครับ
ครับผม
นี่คืออะไรนะครับชุดซ่อมซ่อมยาง
ใช่ครับผมไม่ลงแม่แรงครับตัวนี้
อ๋อมันอยู่ข้างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมครับตัวนี้
อืมก็จะมีตัวลากจูงเนาะ
เรา ใช่ครับผม
แล้วก็ขันขันล้อ
ตัวนี้เป็นตัวขันล้อครับ ตัวนี้ตัวขันยางอะไหล่
อ๋อโอเคดีเลยครับ
ครับผมครับก็ Mitsubishi Xpander Special ของเราก็มีมาให้ครบทุกอย่างนะครับเป็นรถที่สวยงามตอนนี้ขายดีที่หนึ่งครับตอนนี้
อ๋อตัวนี้ขายแบบตัวขายเลยใช่ไหมพี่
ใช่ตัวขายครับผม
อืมอันนี้ก็คือปุ่มนี้ก็กดได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมครับ
อ๋อ
เพิ่มความสะดวกสบาย กรณีที่เรา
รุ่นนี้มีกล้องหลังด้วยไหมครับพี่
มีครับรุ่นนี้มีกล้องหลังให้ครับ
อ๋อนี่อันนี้อันนี้นี่คือกล้องหลังใช่ไหมครับ
ครับ ครับมีเส้นกะระยะให้ด้วย
อืมเวลา
ครับมาดูในส่วนของด้านข้างนะครับภายในห้องโดยสาร ครับผมเบาะสามารถปรับพับเรียบได้นะครับ คือผู้โดยสารสามารถที่จะเอาที่นอนปูนอนในรถได้เลยครับ แถมภายในเรายังมีจอ แอล อี ดี ครับผมตัวนี้ สิบสอง นิ้วครับลูกค้าสามารถดูหนังรับความบันเทิงระหว่างโดยสารได้ ครับผมตัวนี้ก็มีมาให้ลูกค้า แอร์เป็นแอร์สองตอนนะครับมีแอร์ตู้หน้ากับแอร์ตู้หลังครับแอร์สามารถปรับความแรงของพัดลมได้สามารถปิดเปิดได้ครับเพิ่มความเย็นแล้วก็ความสะดวกสบายในการเดินทางครับผมตัวนี้ ครับสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะครับผม
ครับผม
คือมีช่องเก็บของใต้เบาะ เขาไว้ใส่รองเท้า
เอา เอาใส่รองเท้าใช่ไหมครับ
หรือหรือบางครั้งเนี่ยเจ้าของรถส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้นะว่ามีช่องตรงนี้
ใช่ไหมอ๋อเป็นช่องลับใช่ไหมครับมันนี้
ใช่เป็นช่องลับตรงนี้ก็คือ ไว้เก็บของได้
อืม ครับผม
ครับหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอรองรับ Apple CarPlay
ครับ
แล้วก็ Android Auto นะครับตัวนี้ดูหนังฟังเพลงได้มีระบบ
อืม
จี พี เอส ให้ ครับผม
อ๋อครับอันนี้คือแล้วยูทง YouTube อะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ดูได้หมดเลยครับตัวนี้ครับผม
อ๋อครับคือในการเชื่อมต่อมันยุ่งยากไหมครับพี่
ก็ไม่ยุ่งยากเลยครับเชื่อมเชื่อมต่อผ่านมือถือได้เลยครับ
อ๋อเราก็เปิดแบบมือถือเราเลยแล้วก็เชื่อมต่อตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ ได้เลยครับผมครับ
ตัวนี้เป็นทัชสกรีนเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับผมครับ
อ๋ออืม
มาดูในส่วนของแอร์นะครับมีลูกค้าท่านหนึ่งตอนที่ผมขายรถแรกๆนะ
ครับผม
ลูกค้าขับรถกลับบ้านไปปุ๊บโทรมาโวยวายเลยเฮ้ยน้องแอร์เสียไหม
อืม
ผมก็งงเฮ้ยเฮ้ยแอร์มันมันเสียได้ไงผมก็ไปดูรถลูกค้าที่บ้าน
ทำไมครับ อืมครับ
ลูกค้าปรับมาอยู่โหมดนะครับ
อ๋อโหมดนี้
ฮีเตอร์
เป็นไรพี่โหมดนี้
ฮีเตอร์โหมดทำความร้อนครับ
อ๋อมันร้อนใช่ไหม
ใช่ครับผมโอ้ร้อนจีเลยลูกค้าบอกอะไรเนี่ยขับรถมาเนี่ยร้อนมากเลย
อ๋อ
จริงๆแล้วครับผมตัวนี้มันมีไว้สำหรับต่างประเทศที่ว่าประเทศหนาวเนาะ
ครับ อ๋ออันนี้คือเป็นฮีเตอร์ใช่ไหมอ๋อแสดงว่าลูกค้าวันนั้นนี่เปิดมาที่ฮีเตอร์อย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่เลยครับผม
สีฟ้าเนาะ
ใช่ครับผม เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้
ครับผมเกียร์ออโต้เนาะ
ครับผมตัวนี้สี่ speed นะครับ ครับก็ให้ความนุ่มนวลและ
อ๋อ
smooth ในการขับขี่ ครับให้กำลังอัตราการเร่งที่ไหลลื่นตอบสนองการขับที่
ครับผม
สนุกอะสนุกครับตัวนี้
อ่า
มาดูในส่วนของพวงมาลัยครับพวงมาลัยตัวนี้มีระบบควบคุมที่พวงมาลัยครับปุ่มกด
ครับ อ๋อ
รับสายวางสาย
อ๋อครับ
แล้วก็มีฝั่งขวาเป็น Cruise Control ครับตัวนี้
อันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ cruise control เนี่ย
ล็อกความเร็วครับเวลาที่เราวิ่งระยะทางไกลๆเอาง่ายๆไกลๆครับผมเช่นถนนทางด่วนอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับ
เพื่อความลดความเมื่อยล้า
อือฮึ
เราก็ปรับมาที่ Cruise Control ตัวนี้
เราเอาไว้ตั้ง ล็อกความเร็วใช่ไหมครับ
ใช่ครับโดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลย
โอ้เหรอครับพี่
ตัวนี้มี Wireless Charger ให้ครับสำหรับคนที่ต้องการชาร์จมือถือ
อืมก็
ครับถือว่าเป็นรถที่ให้ความ คุ้มค่าในเรื่องออปชั่นความสะดวกสบาย ครับคุณปอรู้สึกยังไงครับกับรถคันนี้
ครับผม โดยรวมแล้วปอว่ามันมันลงตัวมันสปอร์ตมันมันโอเคอะแล้วภายในที่พี่จ๋าได้พาผมดูตะกี้เนาะแบบมีทั้งจอหน้าจอกลางนะครับแล้วก็เบาะนี่นั่งสบายแอร์เอออะไรถึงข้างหลังหมดเลย
ครับ อื
ทุกอย่างลงตัวครับโอเคชอบครับผม
ถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานของครอบครัวได้ดี
ใช่ครับผมใช่
และเป็นรถที่ใช้ได้ทุกทุกสถานการณ์สภาวะ
ใช่
แถมสิ่งอำนวยความสะดวกมีให้ครบ
ครับ
และชุดแต่งเราก็มีให้อย่างสวยงามนะครับผม
ใช่ครับหล่อครับชอบมากเลยครับผมถ้าสมมุติว่าผมจะซื้อนี่ผมต้องติดต่อพี่จ๋าได้ทางไหนบ้างครับ
ครับผม ได้เลยครับผมโทรหาผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง หก สอง หก สอง แปด นะครับจากกิจครับผมยินดีบริการเต็มที่นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณปอนะครับที่มาร่วมรีวิวกับผม
ครับผม ครับผม
และวันนี้ขอไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ